โอ้ รถ10 ล้อติดหล่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้จะขึ้นได้หรือเปล่าตอนนี้เทดินออก เดี๋ยวจะขยับ ถ้าไม่ขึ้นก็คงต้องพึ่งแมคโครคันนี้ช่วยแล้ว
งงอ่ะเมื่อกี้บอกว่าไม่มาแล้วยังไงอ่ะ
นี่ รอดูนะครับถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเราจะใช้แมคโครช่วยดึง
เดี๋ยวรอ
โอ้ พระเจ้าจอร์จยอดมากจะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวคอยดู โอ้ยังไม่ขยับตอนนี้จอดก่อนให้แมคโคร เดี๋ยวเราดูแมคโครไปก่อนนะครับ
น้ำตาไหล
กำลังย้ายต้นไม้อยู่ นี่กำลัง ลงต้นไม้ เฮ้ยขุดอีก หลุมหนึ่ง นี่10 ล้อไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวต้องคง ภารกิจ ช่วยรถ10 ล้อนี่รถพ่วง18 ล้อติดหล่มไปแล้ว โอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ภารกิจเริ่มแล้วนะครับ ภารกิจช่วยรถ10 ล้อ <coughs> รถพ่วง18 ล้อติดหล่มนะครับ ตอนนี้ กำลังให้ Makro ของเรา ไปช่วยนะครับ
มันจะได้ว่า
โอ้ my god
เงินจำกัด
โอ้ เอา Makro ไปไหนแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็เติมทุกวันก็บินมา
Makro หนีไปนู่นแล้วโอ้ไม่สงสารเราไม่ ได้ช่วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ